คนที่น่ารักมากนะคะแต่คือช่วงหลังๆคือช่วงเขาสู่วัยรุ่นคือเขาจะเปลี่ยนมาก
อืม อืม
คือบอกสอนอะไรเขาแบบ คือเขาจะแบบตาขวางใส่
แล้วเอาก็จริงแล้วเนี่ยปกติแล้วเขาเป็นคนที่น่ารักไหม
ก็คือ น่ารักมากเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนเป็นคนที่แบบนิสัยดีมากๆอะค่ะ
อืม
ก็คือห่วงเขาอนาคตกลัวเขาเป็นแบบเนี้ยคือถ้าไม่มีคนดูแลพ่อแม่ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาจะอยู่กับคนอื่นได้ไหมเขาจะดูแลตัวเองได้ไหม
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับคุณแม่ก็พาน้องมาเพื่อเขียนใบส่งตัวไปรักษาต่อโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งตามสิทธิ์ของน้องเขาอะนะครับเผอิญในใบส่งตัวที่มีใบนัดกับคุณหมอเป็นคุณหมอจิตเวชเอาก็งงว่าเด็กอายุแค่14เองทำไมนัดกับจิตเวชก่อนที่เราจะเขียนใบส่งตัวเราซักประวัติเพิ่มเติมครับเราก็เลยถามคุณแม่ว่าน้องมีอาการอะไรคุณแม่ก็บอกว่าน้องมีอาการก้าวร้าวอ้าวเราก็งงสิเด็กอายุ14หน้าตาดีๆหล่อๆดูสุภาพเรียบร้อยเข้ามาไม่ได้ดูก้าวร้าวเลยทำไมคุณแม่บอกว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวก็เลยเริ่มพูดคุยกันไปคือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าจะพูดคุยแบบเนี้ยต้องแยกแม่ออกส่วนห้องนึงไหมน้องเขาจะเป็นเด็กก้าวร้าวเขาต้องมีสาเหตุเราก็เลยคิดว่าให้สองคนเนี่ยมาหันหน้าเข้าหากันมาคุยกันดีกว่าแล้วไอ้เรื่องของความที่ไม่เข้าใจมันอาจจะเป็นการลดกำแพงของแต่ละคนทำให้ความเข้าใจกันเกิดขึ้นได้และปัญหาก็ลดลง
อย่างเช่นคนในครอบครัวอย่างเช่นตายายเขาชอบเอาเด็กคนอื่นมาเปรียบเทียบครับผม
อ๋อสำคัญนะคุณแม่นะ
ค่ะ
บางครอบครัวเนี่ยคุณแม่เขาชอบมาเปรียบเทียบว่าลูกไม่เก่งเหมือนครอบครัวอื่นทำไมลูกจะต้องแบบสอบได้เท่านี้ทำไมลูกไม่เหมือนคนนู้นแต่อย่าลืมนะลูกไม่เคยเปรียบเทียบพ่อแม่เลยนะว่าพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ฉันไม่เห็นสู้พ่อแม่คนอื่นไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นจงยอมรับในสิ่งที่ลูกเขาเป็นอย่าเอาลูกไปเปรียบเทียบกับใครเพราะลูกก็ยังไม่เคยเอาพ่อแม่มาเปรียบเทียบให้กับพ่อแม่ครอบครัวอื่นเลย
ค่ะเขาเรียนคือเขาจะเรียนการเรียนเขาจะเรียนอ่อนมาก
นอนมากแล้วยังไงต่อเราเก่งด้านไหนเราชอบทำกิจกรรมอะไรเวลาว่าง
ใช่
ชอบเกี่ยวกับซ่อมจักรยาน
อืม
หรือว่าตกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเรามองว่าอนาคตเราอยากทำอะไรลูก
อยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ครับความเก่งของลูกลูกอาจจะไม่ได้เก่งตำราเรียน น้องเนี่ยมีอาการพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจริงๆไม่ได้เกิดจากความที่น้องเป็นคนพื้นฐานเป็นคน โวยวายโหวกเวกเป็นคนไม่สุภาพไม่ใช่เลยแต่เกิดจากการที่น้องมีความรู้สึกในปมลึกๆว่าน้องเนี่ยถูกเปรียบเทียบแน่นอนนะครับว่าถ้าคุณแม่หรือคุณพ่อหลายคนไม่รู้ว่าการเปรียบเทียบเนี่ยเป็นปมอันใหญ่หลวงสำหรับเด็กๆเลยนะครับคือไปเปรียบเทียบว่าตัวลูกเองเนี่ยสู้เด็กข้างบ้านไม่ได้ลูกไม่เคยเอาพ่อแม่ไปเปรียบเลยว่าพ่อแม่ตัวเองไปสู้พ่อแม่บ้านอื่นไม่ได้แต่พ่อแม่เอาความคาดหวังของตัวเองมาลงกับลูก เพราะนั้นหมอแนะนำอย่างนี้ลูกเราก็ต้องบอกให้คุณแม่เข้าใจว่าเราถนัดอะไรชอบอะไรแต่เราต้องแบ่งเวลากับการเรียนด้วยนะเพราะอย่างน้อยตอนนี้เนี่ยคือ การเรียนในปัจจุบันเนี่ยเราต้องเรียนให้จบระดับม.6 ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราถึงจะไปทำสิ่งที่เราชอบได้แต่ถ้าเกิดเราจะทำอย่างอื่นเสริมอย่างเช่นยูทูบเบอร์หรือทำโซเชียลอื่นเราแบ่งเวลาคุณแม่จะไม่ว่าเลยผมก็อยากให้คุณแม่ให้โอกาสเขาด้วยแล้วก็ไม่ได้แบบให้อยู่ในกรอบอย่างเดียวเกินไปนะครับตอนนี้เนี่ยสองคนถ้ามา balance กันหมอว่าเป็นอะไรที่ happy มากๆเพราะเขาไม่ใช่คนที่ไม่ดีและแม่ก็ไม่ใช่คนที่ปรารถนาไม่ดีแม่ก็เข้าใจดีแม่ก็อยากให้ลูกอยู่ได้ส่วนลูกเองก็อยากให้แม่เข้าใจ
คือเขาเป็นคนดีมากๆนะเป็นเด็กน่ารักมากๆเลยนะคะ
เห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้หมออยากให้ทั้งสองคนกอดกัน ลุกขึ้นเข้าใจกันแล้วนะลูกนะ
อุ้มสามอุ้มอะไรรู้ป่ะ
นี่ รักกันมากๆรู้ไหม จริงๆชื่นชมคุณแม่นะอย่างน้อยคุณแม่ก็สามารถพาน้องมาได้ และก็มีเวลาให้น้องพบจิตแพทย์เนี่ยคนไทยยังเข้าใจผิดอยู่นะครับคือการไปทำให้ความคิดตัวเองดีขึ้นหรือบางทีบางคนสารเคมีในสมองมันไม่สมดุล ตัวนี้มากไปตัวนั้นน้อยไปปรับให้มันสมดุลแล้วอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขมันก็สบายกว่านะครับคือทั้งสองคนต่างมีปัญหาร่วมกันแล้วมาให้หมอเป็นคนกลางในการช่วยเพราะฉะนั้นถือว่าชื่นชมที่คุณแม่กล้ามากหลังจากที่พี่หมอลงคลิปนี้ไปมีคุณแม่อีกหลายครอบครัวคุณพ่ออีกหลายครอบครัวที่บอกว่าอยากจะพาลูกมาปรึกษาเหมือนกันบางคนไม่ต้องมีพี่หมออยู่ก็ได้ครับบางคนแค่เปิดใจคุยกันในตอนที่อารมณ์ดีๆตอนที่ตัวเองมีความสุขตอนที่ผ่อนคลายแล้วเคลียร์ปัญหาทีละประเด็นเชื่อไหมว่ามันออกมาประสบความสำเร็จนะ แล้วทุกคนในครอบครัวก็จะอยู่กันอย่าง happy นะ